สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่ เจ็ดโมงไปจนถึง แปดโมงกับพวกเรา สาม คน สังเกตไหมคะวันนี้เรา
ครับ
สาม คนนะคะขาวสะอาดเรียบร้อยนะคะเนื่องในโอกาสที่สัปดาห์นี้เข้าสู่วันมาฆบูชา
โอ้โห
ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะคุณเอก
ใช่ครับ
ดิฉันโอ และก็คุณเป้
เอ
อืม
อืมพร้อม
อนี่
ก็เลย
แล้วสำหรับสัปดาห์นี้
อ่านะครับ
เออ
เราก็เลยใส่สะอาดกันนิดนึงในสัปดาห์นี้กันตลอดทั้งสัปดาห์
ใช่ค่ะ
เฮ้ย อย่าเฉพาะสัปดาห์นี้สิ
ทุกสัปดาห์
เราต้องแบบยาวๆ
เราต้องมีศีลห้าอยู่ในตัวเป็นประจำทุกวันอ่าใช่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ
ศีลห้านี้ต้องมีอยู่แล้ว นะครับนะ ก็อย่างที่คุณโอบอกครับศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ศุกร์หน้านี้นะครับวันมาฆบูชา
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ครับทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็ร่วมกันครับกับสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย มีการพิจารณานะครับคัดเลือกศิลปินและก็บุคคลเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณทูตพระพุทธศาสนา ซึ่งทางด้านของดร.คฑาชินบัญชรครับก็ได้รับเกียรตินี้ด้วยเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันนิดนึงครับ
อืม
ในนามของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะต้องเอ่อเนื่องจากว่าใกล้วันเทศกาลมาฆบูชาแล้วค่ะวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะช่วงโควิดนะคะเราก็คิดว่าการรณรงค์เชิญชวนเนี่ยสำคัญมากค่ะแล้วก็ขณะนี้เราก็ได้มีศิลปินดาราที่จะเข้าถึง ทุกทุกท่านนะนะซึ่งเป็นศิลปินคุณธรรมทุกท่านเลยนะคะที่จะมาช่วยรณรงค์ครั้งนี้นะคะค่ะ
ศาสนาก็มีเกณฑ์ในการคัดเลือกประมาณ สี่ ข้อนะครับ คือ หนึ่ง เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ สอง เป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเสียหายทางศีลธรรมและกฎหมาย แล้วก็มีส่วนช่วยในการเผยแพร่พุทธศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อม แล้วก็มีความพร้อมที่จะเป็นจิตอาสารณรงค์ กิจกรรมมาฆบูชาในครั้งนี้ครับ
สำหรับผมคฑาชินบัญชรนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทางกรมศาสนานะครับ ที่ได้กรุณามอบรางวัลทูต มาฆบูชานะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ อยากดวงดีง่ายนิดเดียวครับ คิดดีพูดดีทำดี มีกัลยาณมิตรที่ดี รับรองชีวิตดีแน่นอนไม่ต้องพึ่งดวงเลยนะครับ การสวดมนต์ไหว้พระและการทำความดีนั้น ไม่ใช่ทำเฉพาะวันพระเท่านั้นนะครับ อยากให้ทำในทุกๆวัน เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราเอง แล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
อ่าเราก็จะเห็นว่าแต่ละท่านนี่เป็นศิลปินนะครับผู้ที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนามาโดยตลอดอย่างอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับ
คฑาเมื่อสักครู่นี้มีใครบ้างนะคุณเบิ้ลปทุมราช
คุณเอชยามิชัย
อืม
นะ
อ่าแล้วก็มีอีกหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ครับ